เอาเวลาเกมนั้นมาเล่นกับเกมนี้ดีกว่าเยอะ โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่บ่นอยู่ได้มึงไปไกลไป โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านครับนี่ก็คือเกมซูกิออนนะครับ ผมเล่นครั้งแรกเล่นไม่เป็นหรอกเนี่ย เป็นไหมเนี่ยกูจะเป็นไหมกูจะเป็นไหม ไหนขอดูซิ เล่นไงล่ะเนี่ย เล่นไงวะ เอ่ออ้าวสีชมพู โอเค ลองดู ผมเป็นหมอที่ขี้เกียจครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกไป อ้าวไม่ออก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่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 ออกอย่างเร็ว ฮ่าฮ่าฮ่า เราจะเปิดอย่างเร็วครับ เอ้ยเอ้ยนี่หยิบค้อนมา อ๋อค้อนกูต้องจับงี้ใช่ไหม หมอชาวล็อกครับหมอชาวล็อก เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไม่ใช่อะไรหรอก ผมลืมตั้งค่าใส่ที่ไหนอะกูตั้งค่าอยู่แต่กูไม่ใช้อะ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ โทษครับคุณไข้ผมเบาที่สุดแล้วที่ผมทำได้แล้ว อ้าวเวนเลือดไหลเลือดไหลไม่หยุดเลยนี่แตกอย่างเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเร็วเข้าเร็วเข้า เอ้ย อะไรก็หยิบมา ปอดออกไป เฮ้ยอะไรออกไปเร็วมันจะตายห่าก่อน เฮ้ยนี่นี่หมอเกครับหมอเกเฮ้ยออกไปเลยปอด เฮ้ย ข้างนี้ข้างนี้ อ่ะเอ้ยอ้าวไม่ออกอีกโอ้ยเวนเร็วเข้ามันจะตายห่าก่อนเฮ้ย อะไรวะ นี่หยิบออกไปเช้าล็อกแม่งเลย ทีนี้ก็หัวใจ เราจะเอาออกแบบเป็นคนที่สุดก็แล้วกันนะ หยิบออกตรงๆไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเต้นอย่างนั้นอย่าเต้นอย่างนั้น อย่าเต้นอย่างนั้นครับคุณมันไม่ดีนะ เทรนเมดิตเอ้ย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  มึงจะล็อกอะไรแน่นปานนั้น เออ เฮ้ยชิบ ชิบหายละ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเฮ้ย เฮ้ยทำไมนิ้วก้อยมันกดไม่ได้อ่ะเฮ้ย อ๋อกูรู้ละ กดผิดปุ่ม เฮ้ย อึ๊บ เฮ้ยมันจะตายแล้วอะไรของมึงเนี่ย ทำไมมันบังคับยากอย่างนี้วะ เอ้ยอ้าวเวนปอดไอ้ปอดปอดเดี๋ยวเดี๋ยว คุณบังคับให้ผมต้องใช้เองนะครับคุณ คุณคุณชื่ออะไรนะช่างแม่ง อ้าวแล้วกูจะเก็บยังไงอ้าวเวนอีกไม่มีอุปกรณ์เอาออก หยิบสดเลยวะ เอาซี่โครงออกให้หมดครับเปลี่ยนหัวใจเราไม่ได้จะเปลี่ยนปอดให้เขาซะหน่อย ปอดไม่จำเป็นละ อ่าขอบคุณที่คุณกลับมาหา เลื่อยของเมดิต นั่นนั่นอ้าวไม่ได้ ไปไกลๆไปอ้าวเสือเข้าไปอยู่ กูจะออกไงวันนี้ มึงก็บ่นเยี่ยแล้วมึง อ่ะเอานี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ตัดออกไป เออ เอ้ย เฮ้ยมันจะตายห่าแล้ว เล่นไงวะเนี่ยเล่นไม่เป็นละเล่นไม่เป็นละเมื่อกี้ยังเล่นเป็น เล่นไม่เป็นละกู ไอ้ไอ้หมอนี่ก็เป็นเกย์ไม่น่าจะตั้งค่าตรงคิวไว้ เป็นนิ้วก้อยช่างแม่งอ่ะให้มันเป็นเกย์อย่างงี้แหละไอ้หมอเกย์ เฮ้ย ช่างมัน เอาเป็นว่าเราจะให้คุณเป็นมนุษย์พิเศษเลยแล้วกันครับ คุณจะมีความพิเศษเหนือกว่าใครในโลกนะครับ เนื่องจากคุณจะมีหัวใจอยู่สองดวง อือเอาไป โอเคครับ เราเตรียมลาก่อนเลยปากกา เออ เอ้ย เอ้ย หยิบกระดาษก็ขึ้นเว้ย โอเคครับเราจะใช้ไอ้นี่แทนปอดของคุณก็แล้วกัน เฮ้ยมันยังไม่ตายเราเราเรายังช่วยเขาได้เรายังช่วยเขาได้นะ ทำไงดีล่ะถึงจะช่วยเขาได้ เฮ้ย เออ มันต้องมีวิธีช่วยคุณสิครับ เฮ้ยผมต้องช่วยคุณให้ได้ เฮ้ยทำไงดีลกลุนลกลุนลกลุน เฮ้ยเอ้ย ไอ้มีดนี่ก็ติดจัง มึงจะขยันติดอะไรขนาดนั้น เออมิทราบว่าในตัวคุณมีกาวหรือเปล่าครับเนี่ยเออเนาะกูใส่ยาสลบอยู่มึงจะคุยกับกูยังไงเนี่ย อ่ะเอาอะไรออกมาไม่ได้เลย เอาเป็นว่าเราจะปล่อยให้เป็นตามเวรตามกรรมของเขาก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าดวงเขาดีเขาก็จะรอดได้เพราะหมอฝีมือดีอย่างกู อีนี่ เตรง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 อุ้ย เฮ้ย จะเอาออกได้แล้วอ้าวเวนเวนอีกโอ้โห ผมเป็นหมอฝีมือดีนะครับผมจะ ผมจะทำอะไรดีเฮ้ยวิทยุยาอย่า อย่านะ กูจะฟังปาร์ตี้ร็อกไม่ มึง มึงเพราะมึงคิวผ่าตัดของกูเลยเป็นของมึงกูเลยไม่ได้ฟังปาร์ตี้ร็อก เฮ้ย เฮ้ย มึงนอนอยู่นั่นล่ะอือนี่ปิดไว้เลยแม่งไม่ให้ใครรู้นะครับ เราจะไม่ให้ใครรู้เด็ดขาด ว่าเขาตาย อืออ้าวแก้วกูแตกไอสัตว์กูไม่ได้แดกน้ำแล้ว เอ้ย เอ้ยนี่อี ไปหมดแล้วครับอุปกรณ์ผม ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยอ้าวดินสอกูอีก ดินสอเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าดินสออย่า ขอโทษครับผมเขียนใบตายให้คุณไม่ได้ครับเอาเป็นว่าให้ญาติของคุณไปแจ้งเกิดเกิดที่อื่นก็แล้วกันครับ ทำไมอ่ะกูรอกอ่ะ อ่า เออ เอาเป็นว่าแล้วกันนะครับ ผมจะให้ สิ่ง ผมจะให้คำขอบคุณคุณครับ ไอ้หัวดอ ชาติหน้ามึงอยากเกิดเป็นคนอีกนะ เข้าใจไหมครับ ไม่เอา เอาไว้ชาติหน้าคุณค่อยมาหาผมใหม่ก็แล้วกันครับ มาครับลุกขึ้น ไม่ได้นี่หว่า เตรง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 เตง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 ไม่ได้นะมันคุณฮาร์ดล็อกเกอร์ทำ เออ โอเคครับ เลือดเขาเหลืออยู่ร้อยกว่าเอง ฮ่าฮ่าล็อกเว้ย อย่าลืมนะครับ มารักษากับผมได้ทุกเมื่อนะครับ ผมเป็นหมอครับ อันนี้อะไรเนี่ย เจ๋ง เฟล ฮ่าฮ่าฮ่า กูเป็นหมอโรคจิต ไม่ได้นะครับ เราจะไม่ให้เขาตายครับ ผมคิดว่าคนไข้เขาคงจะบอกว่าอยากจะเอาอีกเหรอ คุณนี่ก็บ่นอะไรของคุณ มีอะไร ไปกินปลาทูไหม ปลาทูเหรอ ปลาทู ไม่ กูไม่กินถ้าไม่ใช่นานี้ทำ แล้วถ้ากูบอกว่านานี้มาล่ะ ฮะ เฮ้ยจริงอ่ะ เออเออโอเคครับ งั้นตานี้ขอเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ